สวัสดีครับ MickeyISUZU อีกแล้วนะครับ ผมกับ MickeyISUZU นะครับ วันนี้ผมก็มีรถมาให้ชมอีกแล้ว <laughs> คิดว่ารุ่นนี้น่าจะยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับรุ่นแคปยกสูง หลายๆคนอาจจะเดาออกนะมันเป็นรุ่นไหน โอเค ก่อนไปชมเดี๋ยวขอฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับกดติดตามผมก็จะถึง1,000แล้ว ฝากหน่อยนะครับ <laughs> จะได้ เวลาผมลงคลิปอะไรก็จะได้ มาชมกันได้เนาะเดี๋ยวจะลงคลิปสอนใช้งานนะครับสอนใช้งานออปชั่นต่างๆครับผม เดี๋ยวก็จะได้มาดูกัน ครับผมงั้นเดี๋ยวไปชมรถกันเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเสียเวลา ครับผมตัวนี้ก็คือ Hi-Lander X Series นะครับ Hi-Lander X Series 2 ประตู เกียร์ธรรมดานะครับรุ่นนี้ก็มีแค่เกียร์ธรรมดานะครับเป็นเครื่อง 1.9 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรนะครับแรงบิด ตัวนี้จะเป็น เกรดออปชั่นจะเป็นรุ่น Z นะครับรุ่น Z แต่ว่าจะเอามาแต่ง ใส่ชุดสเกิร์ตรอบคันเห็นเนาะสเกิร์ตรอบคันแล้วก็มี sport bar นะครับมีแต่งลายกระจังหน้าก็แต่ง นะครับตกแต่งให้แล้วก็เป็นภายใน นะครับ นะ มีโลโก้ X หล่อๆตรงนี้เลย ครับผม ไฟหน้า bi-beam LED นะครับ มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวแยกออกมาจากตัวโคมนะครับ ไฟหน้ามีไฟ daylight สวยเลยนะตรงนี้ แล้วก็ กระจังหน้า เป็นแบบ two-tone นะครับ ก็จะมีสีดำ เป็นสีดำเงา piano black นะครับแล้วก็ตัดด้วยสีแดง ครับผมโลโก้อีซูสีแดง เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายคาด จะมีตรงฝากระโปรงแล้วก็ คาดไปถึงกระบะเลยนะครับอยู่ที่ฝาท้ายกระบะแต่ที่หลังคาจะไม่มีเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นลายเป็นแถบคู่ไปเนี่ยครับ เป็นสปอร์ต แล้วก็จะมีเป็นตัว X นะครับ detail เขาดีมากเลย พาดูใกล้ๆเห็นไหม detail เขาเอาแบบ ดูดีมากเลยอ่ะ รอ ข้างหน้าก็จะมีสเกิร์ตมาให้นะครับ ตัดด้วยสีเงินนะครับ สีเงินนะตรงนี้จะเป็นสีเงินนะตรงนี้จะเป็นสีขาว ถ้าเป็นสีดำอาจจะเห็นชัดถ้าตัวรถสีดำอ่ะ เกรด Z แล้วไฟตัดหมอกจะเป็น LED นะครับอ๋อขอประทานโทษทีนะครับลมแรง วันนี้ลมค่อนข้างแรง ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ17นะครับ ล้อแม็กขอบ17สีดำเงาสีดำเป็นโนแบ็กนะครับ ดูเลยพร้อมกับโลโก้อีซูสีแดง ครับผม มีตัว X สีแดงอยู่ตรงนี้ด้วย ที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับ จะเป็นตัวฉีดในการปัดเลย ตัวนี้จะสะอาดกว่านะสะอาดกว่าแบบฉีดขึ้นมาและอีกอย่างตอนฉีดนะมันจะไม่บังทัศนวิสัยด้วยก็คือมันจะฉีดขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนก็คือปัดขึ้นไปเลย คือดีนะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นปุ่มล็อกปลดล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเห็น ทุกคนอาจจะงงเนาะเอาเกียร์ Z ทำไมให้มาเป็น push start สำหรับ X Series จะให้ push start มาด้วยนะครับตัวนี้ จะเป็นกุญแจแบบ นี้นะครับ กุญแจแบบนี้ เดี๋ยวเราเผยภายในเวลาเดี๋ยวพาไปดูภายในทีหลัง <laughs> sport bar แบบสวยงามนะครับ วันนี้ออกแบบสวยงามมากเลย sport bar ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น มีสเกิร์ตให้นะครับเป็นสเกิร์ตรอบคันให้ บันไดข้าง sport bar ค่อนข้างสวยนะ ตัวเนี้ย ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ จะเป็นแบบ Duo Sonic นะครับจะเป็นวงแหวน2วง จะเป็น LED แต่ว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แล้วก็ไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่ ครับผม มีโลโก้ Isuzu สีแดง นะครับ กันชนท้ายแบบ built-in นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายคาด มา ต่อมาจากข้างหน้าเลย ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับจะเป็น แคปรุ่นเดียวที่ว่ามีสีขาวมุก บางคนอาจจะ อยากได้สีขาวมุกอ่ะแต่ก็อยากได้แคป ตัวนี้เลยครับตอบโจทย์ <laughs> มีโลโก้ X Series อยู่ด้านหลังด้วย สวยๆครับเดี๋ยวผมเปิดไฟพาชมอีกรอบนะ พาชมรอบคันครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ไฟตัดหมอกด้วยเลย จริงๆไฟ daylight เนี่ยมันไม่ได้กระพริบนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นกับกล้อง นะครับมันจะติดค้างเลยตัวไฟ daylight อะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหมอก LED แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะทำไม ไฟ daylight อ่ะของจริงมันไม่กระพริบนะมันติดค้าง แต่ทำไมในวิดีโอมันกระพริบวะ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย <laughs> สวยๆเลยนะครับสีขาวมุกสวยมากเลย วันนี้มาถ่ายอยู่โชว์รูมรถใหญ่นะครับมีแต่พี่บิ๊กพี่บิ๊กทั้งนั้นเลย ไฟท้าย LED นะครับสวยงาม มีไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะอยู่ข้างบน เอาละไปดูภายในกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนขึ้นมา ภายในตรงแผงข้างประตู ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะครับตัดด้วยเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดง ให้อารมณ์สปอร์ตแบบผู้ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นผ้าเช็ด <laughs> พอมา อะไรเงี้ย ตรงนี้จะเป็น สี piano black นะครับสีดำ สวยมากเลยเป็นเงาแต่เสียดายมันจะเป็นลายนิ้วมือง่ายหน่อย ตัวนี้จะเป็นพับกระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกไฟฟ้า มีให้มาด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปิด traction control นะครับ ระบบ การลื่นไถล ตัวนี้จะเป็นปรับระดับไฟหน้ามีมาให้นะครับ นี่พวงมาลัย แล้วก็คอนโซลโอ้ยังสวยอ่ะเป็นหนังแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดง ทั้งหมดเลยนะครับฝั่งนู้นด้วย มีโลโก้ X Series สีแดงให้อารมณ์สปอร์ต แม้แต่เบาะเขาก็เป็นไง รื้อให้ดูได้ไหมเนี่ย <laughs> รถลูกค้า เนี่ย สวยเลยนะเดินตะเข็บแดง ตรงหัวเนี่ย ว้าว เห็นไหมมีโลมีปักเป็นตัว X ด้วย สวยๆ เหมือนแลมโบอ่ะแลมโบเขาจะมีปักตัว รูปกระทิงใช่ไหม ตอนนี้ปักตัว X ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาแนะนำ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถหน่อยก่อน ปิดกัน เดี๋ยวลม หน้าปัดจะเป็นหน้าปัดแบบ MID นะครับ จะมี บอกความเร็วนะครับ บอก trip A trip B บอก กิโลระยะทางนะ เวลาเราปิดประตูไม่สนิทเห็นไหมมันก็จะมี เตือนให้ดูด้วย ผมปิดให้สนิทก่อน โอเค เตือนฝั่งนู้นนะ สมมติว่าผมปิดไม่สนิทฝั่งนี้ก็เตือนนะครับ น้ำมันไม่มียังไม่ได้ไปเติมให้ลูกค้าเลย <laughs> เห็นไหมของ X Series หน้าปัดมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะมีโลโก้ตัว X แล้วก็จะเป็นออกสีแดงๆดำๆนะครับ ดูสวยดูสปอร์ตนะ ดูดิ ตัวนี้มี cruise control ให้นะครับ แล้วก็มีควบคุมเครื่องเสียงให้ มีจอขนาด 7 นิ้ว มีบลูทูธ USB AUX เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มี Navigator ในตัวนะ แต่ว่าเราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ดูแผนที่ได้เหมือนกัน นะครับ ได้เหมือนกัน เผื่อดีกว่า <laughs> ระบบแอร์จะเป็นแบบ manual นะครับ เพราะว่ารถ รุ่นนี้จะเป็นเกรด Z นะครับ แต่ว่ามี push start มาให้ push start แบบเกียร์ธรรมดานะครับ หุ้มหนังเป็นหนังมีตะเข็บแดงสวยงาม กระจกนะครับ ตัดแสง ตัดแสงแบบ manual เอามือตัดเอา เปิดไฟสูงมาแล้ว ปิดไม่ <laughs> ขอโทษ ภายในเป็นสีดำนะครับ ตกแต่งค่อนข้างลงตัวนะครับ ลำโพง6ตัว จะอยู่ตรงคอนโซล 1 คู่หนึ่งนะครับ 2 เป็น 2 นะ คอนโซล 2 ประตูอีก 2 ข้างนะครับ 2 แล้วก็จะมี surround sound อยู่ข้างบน ที่ใส่แว่น วัสดุเขาค่อนข้างแต่งเป็นสีดำนะ สีดำมันก็ตัดสีแดงอย่างเงี้ย ค่อนข้างสวย เนี่ย เล่นได้ โอเค ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ X Series สวยๆอย่างนี้ โอ้ดูเด่นมากนะ เวลาเซลฟี่เนาะเวลาเซลฟี่เห็นเบาะ X Series ดูสวย เหมือนแลมโบอะแลมโบอะถ้าจะซื้อตัวปักแบบเนี้ย เสียเงินเพิ่ม ถือว่าเสียเยอะอยู่นะ แต่ว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นเท่าไหร่อะแต่ว่าเยอะเยอะอยู่ เยอะมาก ตัวปักรูปกระทิงเขาอะ แต่ตัวนี้มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แจ๋ว <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมมีคลิปมาให้ดู เยอะมาก เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไล่ลงคลิปเรื่อยๆแล้ว ฝากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเนี่ย เสร็จนี่แหละว่าจะไปถ่าย ระบบ Apple CarPlay วิธีการเชื่อมต่อการใช้งาน Apple CarPlay มีอะไรบ้างนะครับ Android Auto Android Auto กับ Apple CarPlay น่าจะแยกคลิปกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาถ่าย Apple CarPlay ให้ดูก่อน ว่ามีอะไรบ้างใช้งานยังไงบ้าง มันทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับ การเชื่อมต่อทำยังไง มีรุ่นไหนบ้างที่เชื่อมต่อได้ ครับผม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิป ครับผม มันจะมีหลายระบบอยู่นะ ที่แบบว่า ลูกค้าอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมมาสอนนะครับ <laughs> ถ้าใครสนใจรถใหม่ก็ติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line ทิ้งเบอร์ทิ้ง ลิงก์เพจ Facebook ไว้ให้ครับผม ครับผมงั้น ขอปิดไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย